ครับสินค้าแนะนำนะครับ ปั๊มลมขนาด สามสิบหก ลิตร หนึ่ง สูบพูม่านะครับ ตัวนี้มอเตอร์เดิมๆนะครับทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ชำรุดทิ้งนะครับก๊อกลม copper นะครับ ตัว pressure switch ล้อทั้ง สี่ ล้อ เราเปลี่ยนให้ใหม่ สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ก็ตัวนี้ สามสิบหก ลิตร มอเตอร์เดิมๆแท้ๆนะครับท่านไหนสนใจอยากได้ไซส์เล็กสเปคนี้นะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้ตั้งตัดไว้ที่หกบาร์ครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบปล่อยลมทิ้งนะฮะ สี่บาร์นะครับ ต่อทำงานนะครับ ปิดก๊อก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็พร้อมใช้งานเดิมๆแห้งๆนะครับ ท่านไหนสนใจเอาไว้ใช้นะครับ ราคามิตรภาพแบ่งปันกันไปนะฮะตัวสายพานเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ กันเหนียวไว้ ทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ชำรุดอย่างที่บอกเราเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ ก็ เกจวัดแรงดันขึ้นปกตินะครับ ที่สำคัญตัว copper เราเปลี่ยนให้ใหม่ก๊อกเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ น้ำมันเครื่องเช็คให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานนะฮะ ตัวล้อทั้งสี่ล้อเราใส่ล้อใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ เป็นล้อยางนะฮะ ท่านไหนสนใจเอาไว้ใช้นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ พร้อมจัดส่งนะฮะตัวนี้เราใส่สวิตช์ pressure แบบ manual ก็ได้นะครับ กด สามารถสั่งดับนะฮะ ดึงขึ้นทำงานนะฮะ แล้วถ้าเต็มมันก็ตัดอัตโนมัตินะฮะ ท่านไหนสนใจไซส์เล็กแบบนี้นะครับ ทักเข้ามาได้เลย พร้อมจัดส่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับ เดี๋ยวดูการ ตัดของมันนะครับ ว่าทำงานได้ปกติไหมนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ แบรนด์เด่นแบรนด์ดังนะครับพูม่า ปั๊มลมเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับมี safety ที่หัวลูกสูบนะครับสังเกตดูนะ เวลาเราปั๊มจะต้องขวางแบบนี้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ ที่ลงล็อกแบบนี้มันจะปั๊มลมไม่เข้านะครับ ให้ลูกค้าดึงขึ้นนะครับ ฟังเสียงด้วยครับ แล้วขวางไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แห้งๆเดิมๆไม่มีซ่อมนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์อย่างเดียวนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยหกบาร์ครึ่งนะครับประมาณนะประมาณนี้นะ จะตัดอัตโนมัติ ใกล้จะหกบาร์แล้วนะฮะ มอเตอร์เป็นมอเตอร์เดิมๆที่ติดจากโรงงานมาตั้งแต่แรกนะครับไม่มีเปลี่ยนนะฮะ ตัวนี้แค่ล้างทำความสะอาดนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับท่านไหนเอาไว้เติมลมจักรยานยนต์รถ ทั่วไปได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ